สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกพิมพ์เขียวแห่งอนาคตกันครับ ซึ่งเป็นพิมพ์เขียวที่จะพลิกโฉมวงการคลาวด์แล้วก็ เอ ไอ ในบ้านเราเลยนะฮะ เราจะมาถอดรหัสสถาปัตยกรรมสุดล้ำที่เขาออกแบบมาเพื่อยุคที่เรียกว่า Agentic AI โดยเฉพาะเลยครับ คำถามนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คำถามทางเทคนิคนะครับ แต่มันเป็นคำถามเชิงกลยุทธ์ที่ทุกองค์กรตอนนี้ต้องตอบให้ได้เลย เพราะในยุคที่ เอ ไอ กำลังจะกลายมาเป็นพนักงานดิจิทัลของเราเนี่ย ถ้าโครงสร้างพื้นฐานของเรายังไม่พร้อม ก็เหมือนเรากำลังสร้างตึกระฟ้าบนพื้นทรายดีๆ นี่เองครับ แล้วจะบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ การที่ Google เขาทุ่มเงินกว่าพันล้านดอลลาร์เพื่อสร้าง Cloud Region ในประเทศไทยเนี่ย มันคือสัญญาณเตือนเลยครับว่าสงคราม เอ ไอ ได้เริ่มขึ้นแล้วที่บ้านของเรานี่แหละ แล้วใครที่เตรียมตัวไม่พร้อมนะฮะ อาจจะตามเกมนี้ไม่ทันเลยครับ ซึ่งคำตอบของความพร้อมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีเทคโนโลยีล่าสุดหรือเปล่านะครับ แต่มันอยู่ที่สถาปัตยกรรมที่เราออกแบบต่างหาก แล้ววันนี้แหละครับเราจะมาผ่าพิมพ์เขียวจาก Master Architect ของระบบที่ชื่อว่า Stack Portal Labs กันแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมเลย โอเคครับ นี่คือ ห้า เสาหลักที่เราจะมาวิเคราะห์พิมพ์เขียวนี้ด้วยกันนะครับ ตั้งแต่เรื่องของรากฐานไปจนถึงเครื่องมือบริหารจัดการในระดับ Expert เลย เอาละครับ มาเริ่มกันที่เสาหลักแรกกันเลย ซึ่งผมบอกเลยว่าสำคัญที่สุดแล้ว นั่นก็คือรากฐานและการกำกับดูแลครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราจะสร้างเมืองสักเมืองหนึ่งโดยไม่มีผังเมือง คิดว่ามันจะเป็นยังไงครับ ไม่นานก็คงจะวุ่นวายไปหมดใช่ไหมครับ ในโลกดิจิตอลก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ การวางรากฐานที่ดีตั้งแต่แรกเนี่ย คือการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดีที่สุด หัวใจของมันก็คือการมีศูนย์บัญชาการแค่ที่เดียวก่อนเลยครับ ที่เราเรียกว่า organization node เพื่อคุมกฎทุกอย่างจากที่เดียว จากนั้นเราค่อยแบ่งพื้นที่ทำงานออกเป็น สาม ส่วนชัดเจนเลย ก็คือส่วนพัฒนา ส่วนทดสอบ แล้วก็ส่วนใช้งานจริง มันก็เหมือนกับว่าเรามีห้องครัว ห้องทดลอง แล้วก็หน้าร้านที่แยกกันชัดเจน เพื่อไม่ให้ความผิดพลาดในครัวเนี่ยมันลามไปถึงลูกค้าที่หน้าร้านได้ครับ และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลย กับแนวคิดที่เรียกว่า Identity Federation หรือถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือ การใช้บัตรประชาชนดิจิทัลแค่ใบเดียว แต่เข้าได้ทุกที่ แทนที่เราจะต้องไปทำบัตรใหม่ทุกครั้งที่ไปที่ใหม่ ๆ วิธีนี้มันไม่ได้แค่สะดวกนะครับ แต่มันคือการปิดประตูใส่หน้า ความเสี่ยงที่เกิดจากการที่คนเราต้องจำรหัสผ่านเป็น สิบ สิบ อันเลย ซึ่งเอาจริง ๆ นะครับ นี่คือหนึ่งในช่องโหว่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไซเบอร์ พอเรามีผังเมืองที่แข็งแกร่งแล้วใช่ไหมครับ ขั้นต่อไปก็คือการสร้างป้อมปราการที่ไม่มีใครเจาะได้ง่าย ๆ ครับ และนี่ก็คือเสาหลักที่ สอง ครับ Zero Trust หรือการสร้างห้องนิรภัยเสมือนที่คอยปกป้องข้อมูลของเราในทุกๆ มิติเลย ตรงนี้เนี่ยมันคือการเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องความปลอดภัยไปเลยนะครับ จากเดิมที่เราเคยคิดว่า ถ้าเข้ามาในบ้านได้ก็คือคนปลอดภัย มาเป็นแนวคิดใหม่ที่ว่า ไม่ไว้ใจใครหน้าไหนทั้งนั้น ต้องพิสูจน์ตัวเองทุกครั้งที่เข้ามา ไม่สำคัญเลยครับว่าคุณจะอยู่ที่ไหนสำคัญที่ว่าคุณคือใคร แล้วก็มีสิทธิ์ทำอะไรได้บ้าง แค่นั้นเลย แล้วภาพนี้มันโชว์ให้เราเห็นเลยครับว่า เอ ไอ เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ยามเฝ้าประตูนะ แต่เป็นทั้งนักสืบและผู้พิทักษ์ในคนเดียวกันเลย
คือ Gemini จะคอยสแกนเอกสารทุกชิ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอเจอข้อมูลสำคัญปุ๊บ มันจะติดป้ายของสำคัญ แล้วก็ใช้กฎ D L P ป้องกันทันทีเลย ถ้ามีใครพยายามจะแชร์ข้อมูลนี้ออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ ระบบจะบล็อกทันควันเลย นี่คือการทำงานเชิงรุกที่มนุษย์เราไม่มีทางทำได้ทันแน่นอนครับ
เอาละครับ มาถึงส่วนที่ผมว่าน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ล้ำที่สุดของพิมพ์เขียวนี้แหละครับ เสาหลักที่ สาม ก็คือสมองของระบบ หรือระบบนิเวศของ Agentic AI ที่เปรียบไปก็เหมือนทีมพนักงานดิจิทัลที่ทำงานได้เองเลยครับ
คือถ้าเราเปรียบเทียบนะครับแชทบอทก็เหมือนพนักงานรับโทรศัพท์ แต่ Agentic AI เนี่ยคือผู้จัดการโครงการเลยครับ มันไม่ได้แค่ตอบคำถามนะ แต่มันสามารถคิด วิเคราะห์ วางแผน แล้วก็ลงมือทำงานที่ซับซ้อนให้เราได้เองเลย โดยที่เราแค่คอยดูอยู่ห่างๆ เท่านั้นเอง
ลองมาดูตัวอย่างจริง ๆ ในบ้านเรากันดีกว่าครับ อย่าง S E Education เนี่ยเขาทำให้ลูกค้าสามารถหาหนังสือเจอจากคอนเซปต์หรือความรู้สึกได้ ไม่ใช่แค่จากคีย์เวิร์ดชื่อหนังสือ หรืออย่าง Wacoal ก็สามารถสร้างแคตตาล็อกเสื้อผ้าสีใหม่ ๆ ได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเสียเวลาไปถ่ายรูปเพิ่มเลยแม้แต่บาทเดียว และที่ผมว่าทรงพลังที่สุดเลยนะฮะ คือการให้ A I เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัว ที่ไปดึงข้อมูลจากระบบบัญชีที่ซับซ้อนอย่าง SAP แล้วมาสรุปเป็นรายงานให้เราใน Google Doc ได้เลย นี่แหละครับ คือการปลดล็อกประสิทธิภาพการทำงานของจริง
มีสมองที่ฉลาดล้ำแล้ว แต่ถ้าเครื่องยนต์ดับบ่อยๆ นี่ก็คงไปไม่ถึงไหนใช่ไหมครับ นี่เลยเป็นที่มาของเสาหลักที่ สี่ ที่จะมารับประกันว่าระบบของเราจะทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีสะดุด เหมือนกับการสร้างคู่แฝดดิจิตอลที่พร้อมจะทำงานแทนกันได้ตลอดเวลาเลยครับ
คือสถาปัตยกรรมเนี้ยเขาออกแบบมาให้มันทำงานพร้อม ๆ กันได้เลยในหลาย ๆ ที่ อย่างเช่น มี service ที่รันอยู่ทั้งใน Cloud Region ที่กรุงเทพ แล้วก็สิงคโปร์ในเวลาเดียวกันเลยครับ
และนี่คือไคลแม็กซ์ของมันครับ ถ้าสมมุติว่า Cloud Region ที่กรุงเทพเกิดปัญหาขึ้นมา ไม่ว่าจะจากสาเหตุอะไรก็ตามนะฮะ traffic ทั้งหมดจะถูกย้ายไปที่สิงคโปร์ในเสี้ยววินาทีโดยอัตโนมัติเลย คือคนใช้งานเนี่ยจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่ามีปัญหาเกิดขึ้น ทุกอย่างยังคงทำงานได้ปกติเป๊ะๆ นี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า zero downtime ครับ มาถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้พิมพ์เขียวนี้สมบูรณ์แบบแล้วครับ นั่นก็คือชุดเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถควบคุม แล้วก็บริหารจัดการระบบที่มันทั้งยิ่งใหญ่และซับซ้อนแบบนี้ ได้อย่างง่ายดายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าเราต้องรับพนักงานใหม่เข้ามา พัน คน แทนที่เราจะต้องมานั่งสร้างบัญชี มอบสิทธิ์ แล้วก็ตั้งค่าความปลอดภัยทีละคนๆนะครับ เราสามารถใช้สคริปต์อัตโนมัติอย่าง PowerShell เพื่อจัดการทั้งหมดนี้ได้ในคลิกเดียว หรือการใช้ Dynamic Group ที่จะให้สิทธิ์เข้าถึงไฟล์และแอปที่จำเป็นกับพนักงานใหม่ได้ทันทีเลยตามตำแหน่งงานโดยอัตโนมัติ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย โอ้โห ช่วยลดงานซ้ำซ้อน ประหยัดเวลา แล้วก็ลดความผิดพลาดของคนได้อย่างมหาศาลเลยครับ
และทั้งหมดนี่แหละครับ คือภาพรวมของพิมพ์เขียวแห่งอนาคต เรามีทั้งรากฐานที่แข็งแกร่งเหมือนฐานของตึกระฟ้า มีป้อมปราการที่แน่นหนา มีสมองกลที่คิดเองได้ มีเครื่องยนต์ที่ไม่เคยดับ แล้วก็มีชุดเครื่องมือระดับผู้เชี่ยวชาญ ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างระบบที่พร้อมสำหรับยุค เอ ไอ อย่างแท้จริงครับ
คือพิมพ์เขียวที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมันคือรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ แต่โลกของ เอ ไอ มันหมุนเร็วกว่าที่เราคิดเยอะเลย ในวันที่ เอ ไอ ไม่ได้แค่ช่วยเราทำงาน แต่สามารถตัดสินใจ แล้วก็ทำธุรกรรมทางการเงินได้เองเลยเนี่ย พิมพ์เขียวนี้จะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า แล้วเราจะออกแบบสถาปัตยกรรมของวันพรุ่งนี้กันยังไง นี่คือคำถามสำคัญที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบตั้งแต่วันนี้เลยครับ